สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฟังเพลงกันอีกนะคะ ชื่อเวนะคะ
ชื่อนุ่นนะคะ
เพลงอะไรนะวันนี้
เอาไกลแค่ไหนคือใกล้แล้วกันนะ
โอเคจัดไปเลยค่ะ เพราะเราก็เตรียมมาเพลงเดียวด้วยนะคะประเด็นร้องเลยดีกว่านะคะ สามสี่ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นเลือกฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเดินนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะได้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางไหนที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้บอก บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ให้ใจยังคงรักเธอ ไม่เคยมี คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกฉันให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอ ที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม เดินมาเดินนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะได้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางไหนที่อาจทำให้เธอสนใจได้บอก บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสีย มีทางไหนที่อาจทำให้เธอสนใจ บอก บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางไหนที่อาจทำให้เธอสนใจได้บอก บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย จบไปแล้วนะคะบทเพลงของเรา มีคนขำอยู่หลังกล้องค่ะ เราก็อดขำไม่ได้นะคะ bye bye เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าค่ะ